สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดนะครับกับช่อง Boopaya สามารถไปดูการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนนี้กัน ไพ่ถูกเปิดไว้หมดแล้วนะครับไพ่เมนหลัก energy ของตัวคุณได้ Seven of Cups เกิดขึ้น Seven of Cups เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของจินตนาการความคิดความฝันนะครับหรือว่าความที่คุณต้องการปรารถนา ก็คือพูดง่ายๆคือแรงปรารถนาของตัวคุณเอง ก็มีค่อนข้างแบบเยอะพอสมควรเลยนะครับหรือความใฝ่ฝันความอยากกับสิ่งที่คุณนั้นต้องการจะเติมเต็มความรู้สึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากเป็นพิเศษ จึงทำให้ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับบางคนนะครับอ่อนไหว sensitive ง่าย sensitive ในที่นี้ก็แปลว่าการคิดหรือแบบมีความคิดความระแวงความสงสัย หรือลักษณะของการที่เหมือนกับว่าอยากได้อยากเป็นอยากมีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียตรงที่ว่าถ้าอยากได้แล้วได้มันก็เป็นผลที่ดี แต่ถ้าอยากได้แล้วไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ มันจะทำให้ตัวคุณอาจจะแบบว่าเหมือนกับคิดเยอะจนเกินความจริง หรืออาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะยังเหมือนกับยังไม่เป็นรูปธรรมมากนัก ก็จะต้องรอคอยเวลาทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีกับตัวคุณ แต่ว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกอยู่นะครับว่าตัวตนของตัวคุณเองยังสามารถที่จะมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยคุณก็สามารถที่จะปลดล็อกพันธนาการหรือปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างได้ คือข้อดีของ Seven of Cups เนี่ยแปลว่ามองโลกในแง่ดีนะครับ หรือพูดง่ายคือ พยายามปรับความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่มันเป็นในเชิงบวกนะครับ อันนี้คือด้านที่ดีเนาะ แต่บางทีดีเกินไปมันก็จะทำให้ตัวคุณคาดหวัง และจะทำให้คุณเสียใจได้ อันนี้คือข้อเสีย ดังนั้นคุณก็ควรที่จะปรับ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความเป็นจริงกับ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันต้องให้มันพอดีกันนะครับประมาณนี้ ก็ยังจะมีผลที่ดีกับตัวคุณ และไพ่ยังบอกว่าตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์นะครับ มีคนเข้าหากับตัวคุณได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่า Seven of Cups เนี่ยแปลว่าตัวเลือกนะครับที่เข้ามาให้กับตัวคุณนั้น มีคนใหม่เข้ามาหาตัวคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันทำให้คุณอาจจะมีความเซนซิทีฟตรงที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเปรียบเทียบ เพราะว่ามี Four of Cups เกิดขึ้น Four of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณนั้นมองในลักษณะของการที่ว่า อมองเกินกว่าความเป็นจริงนิดนึง เพราะว่ามี Seven of Cups กับ Four of Cups มาเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะอยู่ในจินตนาการความคิดหรือความอยากมากกว่าสิ่งที่เป็นในอดีต หรือในปัจจุบันที่เป็นอยู่ เพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้อาจจะถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียด้วย เพราะมีไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าตกอยู่ในฝันร้ายนะครับ ตกอยู่ในภาวะของความเจ็บปวด แล้วก็ตกอยู่ในภาวะของความที่ยังไม่สามารถ move on ไปข้างหน้า คุณยังยึดติดอยู่กับฝันร้ายตรงนี้ด้วย มี Four of Pentacles เกิดขึ้น คุณยังยึดติดอยู่ คุณยังไปไหนไม่ได้ คุณยังตกอยู่ในบ่วงพันธนาการตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยกุมลัคนาของตัวคุณเอง จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นวนเวียนอยู่ที่เก่า ยังไม่สามารถ move ไปข้างหน้านะครับ ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีก็เป็นโกมุตเกณฑ์ที่กุมกับลัคนาตัวคุณเองอยู่ นั่นหมายความว่าจริงๆยังสามารถที่คุณจะหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดคุณ ไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆจาก Four of Pentacles ตรงเนี้ยแปลว่าถ้าเกิดคุณปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด แล้วไม่ยึดติดกับจินตนาการความคิดความหวังของตัวเองมากเกินไป ไม่ยึดติดกับในเรื่องของความ perfectionist เกินไปจาก Four of Cups มันหมายความว่าคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีกับในเรื่องของตัวคุณเองได้ ปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ได้จากไพ่ The Star เกิดขึ้น The Star คือความรักความสุขความหวังการปลดปล่อยพลังงาน การถ่ายเททุกสิ่งทุกอย่างออกไป มันก็เป็นในลักษณะของการเป็น positive หรือเป็นในมุมเชิงบวกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะยังตกอยู่ในภวังค์ของความฝันร้าย หรือว่าภวังค์กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ความคิดที่อยู่ใน comfort zone รอบตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ เลยทำให้คุณยังไม่เปิดใจที่จะยอมรับกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้จะมีตัวเลือกเข้ามาหาตัวคุณ แต่คุณก็ยังไม่ลืมเขา คุณยังรอเขาอยู่นะครับ มีไพ่ของการรอคอย Seven of Pentacles Seven of Pentacles คือการรอคอยอย่างเหมือนกับใจจดใจจ่อกับการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงหรือกลับมาเป็นทิศทางที่ดี มันเป็นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับ ไพ่ของการรอคอยอย่างมีนัยยะเหตุผลที่ดีด้วย เพราะว่า Seven of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับเราหว่านพืช แล้วจะมีผลตอบรับ แล้วคุณก็จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงเนี้ยได้ หรือพูดง่ายๆก็คือจะได้มีความรักที่ดีต่อกัน ทั้งมันกับ สมกับการรอคอยของตัวคุณเองอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นไปได้ ดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นเกษตรคือความมั่นคงนะ ความรักของตัวคุณนะครับ อยู่ในความมั่นคงแต่ มีนัยสัมพันธ์ที่เล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนพันธุ นะ ก็คือดาวอังคารเนี่ยโคจรสถิตอยู่ในเรือนพันธุนะครับเบียนอยู่ในเรือนพันธุด้วยแล้วเล็งกับดาวคู่ของตัวคุณแล้วก็เล็งกับดาวศุกร์ด้วยดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการมีเสน่ห์นี่แหละที่ทำให้คนหลงไหลและคนเข้าหาตัวคุณแต่คุณกลับไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมี คุณไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมีคนเข้าหาตัวคุณนะครับแต่คุณกลับไปโฟกัสคนเก่า โฟกัสกับคนเดิมๆหรือคน แล้วก็ยังคาดหวังกับคนเก่าด้วยว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้อะไรแบบนี้แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวคุณเท่าที่ควรไม่งั้นคุณคงไม่เศร้าคุณคงไม่เจ็บปวดคุณคงไม่ต้องทะเลาะ เพราะมีอังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่วาจาที่โคจรเล็งกันนะครับหรือบางคนอาจจะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะโดนจับคลุมถุงชนก็ได้นะครับหรืออาจจะถูกแนะนำจาก ญาติพี่น้องแต่ก็มีปากเสียงกันเพราะความคิดไม่ลงตัวกันกับ ครอบครัวหรือคุณอาจจะมีปัญหากับครอบครัวของแฟนก็ได้สำหรับบางคนใครที่ไม่มีความ ผิดหวังกับครอบครัวของตัวเองก็จะมีความผิดหวังกับครอบครัวของแฟนได้อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับและมันทำให้ตัวคุณต้องทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับคู่ของคนรักมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้นนะครับความมั่นคงมีแล้วแต่มันเป็น ดาวที่มากระทบกันกับในเรื่องของวาจาคำพูดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอดทนอดกลั้นได้นะครับแล้วดาวคู่ก็ถอยหลังด้วยจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูล่าช้าและไม่เป็นไปตามผลที่คุณต้องการดังนั้นมีวิธีเดียวที่คุณจะ สามารถอยู่รอดปลอดภัยได้คุณควรจะต้องรอคอยอย่างที่เป็นเนี่ยถูกแล้วนะครับหรือบางคนถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ด้วยกันก็ประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปปะทะกันอย่าเพิ่งไปมีปากเสียงกันอย่าเพิ่งไปทะเลาะเบาะแวงกันอย่าเพิ่งทวงคอมมิตต่อกันอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น นิ่งไปก่อนเงียบไปก่อนนะครับแล้วก็พยายามอยู่ในที่ของตนเองไปก่อนเนาะปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปให้หมดจากไพ่ The Star คือการปลดปล่อยพลังงานแล้วคุณก็จะหาทางออกทางแก้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบไพ่อีกทีหนึ่งของไพ่สรุปว่าไพ่สรุปนั้นจะมีแนวทางเป็นเช่นไรแต่ไพ่เนี่ยแนะนำก่อนว่าคุณควรที่จะต้องรอคอยอีกนิดนึงแล้วก็ประคองความรักไปก่อนทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงที่ดีได้เดี๋ยวดาวพุธจะเดินโคจรเข้าสู่เรือนลาภะนะครับคู่ครองคนรักจะเดินเข้าสู่เรือนลาภะแปลว่าจะมีความรักความสุขความหวังที่ดีแล้วก็จะไปเรือนวินาศอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แสดงว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวพุธนั้นเดินโคจรเสิร์ช เสิร์ชแปลว่าการโคจรอย่างรวดเร็วแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปอย่างรวดเร็วเลยคุณต้องตั้งรับให้ทันนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องเอ่อ อดทนอย่างที่บอกไปแล้วทุกอย่างก็จะยังดีอยู่เพราะไพ่สรุปเป็นไพ่ Page of Cups นะครับพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนเอาอกเอาใจเขานิดนึงดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะครับแล้วดาวพุธจะทับลัคนาของตัวคุณเป็นตำแหน่งประ นะครับแปลว่า คู่จะมาอ่อนกำลังลงในเรือนคุณแปลว่าเขาจะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือเขาอาจจะมาอ่อนใจให้กับตัวคุณอะไรแบบนี้หรือมาทำตามความรู้สึกของตัวเขาให้มีผลที่ดีกับตัวคุณได้อะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามีไนท์ถือเหรียญแล้วก็มีคิงถือเหรียญปรากฏแบบนี้ แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีเขาอาจจะออกตามหาตัวคุณจากอัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็จะมาให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณหรือมายื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณจาก Nine of Pentacles นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นประกลุ่มกับดาวประจำตัวของตัวคุณเองนะครับกับคู่ครองเนี่ยก็จะหมายความว่าเขาจะมาเหมือนกับอ่อนใจแล้วก็อยากเข้าหาตัวคุณมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นนะครับประมาณนี้เช่นกันเนาะก็แสดงว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันอาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้ที่ดาวพุธนั้นจะตกเรือนวินาศแล้วก็จะทับลัคนาธนูก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นบรรเทาแล้วก็ดีขึ้นดังนั้นขอให้คุณอดทนอดกลั้นและใช้ ความวิริยะอุตสาหะอีกนิดหนึ่งแล้วจะกดค้นพบกับความรักที่ดีต่อกันและกันในอนาคตข้างหน้านะครับ และคุณจะสามารถปลดปล่อยพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือความรักที่ไม่ลงตัวกันแบบนี้จะคลี่คลายและก็ดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของไพ่พยากรณ์บอกว่าคุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์หรือมีโอกาสที่จะคุยกันกับคนธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรเป็นคนที่วัยกลางคนจากอัศวินถือเหรียญแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอายุมากกว่าตัวคุณก็คืออัศวินถืออ่าไม่ใช่เป็นคิงถือเหรียญนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของทั้งคน อายุกลางคนและอายุมากกว่าตัวคุณแต่เป็นธาตุดินทั้งคู่นะครับธาตุดินเนี่ยมาบ่งบอกถึงสองใบแบบเนี้ยแปลว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงเนาะเพราะว่าทุกอย่างจะค่อยๆ smooth ขึ้นในในเวลาในระยะเวลาที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราจะรีบเร่งไม่ได้สำหรับคนธาตุดินเลยนะครับเพราะว่าเขาจะคิดอะไรหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องมั่นใจก่อนถึงจะตัดสินใจได้นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งรีบเนาะ แล้วก็จะมีไพ่ Page of Cups เกิดขึ้นด้วยนะ Page of Cups ก็คือหมายถึงว่าคุณมีโอกาสคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นราศีธาตุน้ำที่เป็นอายุวัยเด็กกว่าตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะติดต่อสานสัมพันธ์หรือคุยกับตัวคุณในช่วงของระยะเวลานี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะงุ้งงิ้งงองแงกับตัวคุณหน่อยนะครับต้องการการดูแลเอาใจใส่หน่อยถ้าเกิดคุณเติมเต็มในการดูแลเอาใจใส่เขา เขาก็จะให้สิ่งที่ดีกับตัวคุณในอนาคตข้างหน้าเมื่อดาวประจำความรักนั้นทับลัคนาเป็นประแปลว่าเขาก็จะกลับมาดูแลใส่ใจกับตัวคุณแทนตัวคุณเองประมาณนี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเพิ่มเติมนะครับขอไพ่สำหรับชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะครับ มีไพ่เด้งขึ้นมาหนึ่งไพ่นะครับหนึ่งใบเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูอีกสองใบเป็นเดอะซัน The World นะครับ โอเค มีไพ่ปลดปล่อยพลังงานมาถึงสองใบแล้วทีนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ The Moon โอเค ไพ่ The Moon เนี่ยเด้งออกมาเลย เพราะคุณกำลังตกอยู่ในภวังค์ของความไม่ชัดเจน ความไม่โอเค หรือภาวะของการรอคอยนะครับ อย่างเจ็บปวดเจ็บช้ำเนี่ย นะครับ เป็นไพ่ที่อาจจะยังไม่ดี แปลว่าทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลาย เพราะมีไพ่ The World มาบอกว่าทุกอย่างที่คุณกำลังกังวลใจวิตกกังวลแล้วก็เครียดนะครับ แล้วก็ต้องการสิ่งที่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่ดีต่อใจเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้น มีไพ่ The World มาบอกว่าทุกอย่างจะกำลังจบสิ้น ขอให้คุณพยายามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนิดนึงในการดูแลเอาใจใส่คู่ของคนรักหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเพิ่งทะเลาะกัน อย่าเพิ่งใช้วาจา เดือนหน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่ดีต่อกันและกันจากไพ่ The World มีโอกาสเดินทางไกลนะครับ มีไพ่ที่บอกว่ามีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงสองใบ นี่ไพ่ของการเดินทางไกล นะครับ The World ก็คือเดินทางไกล The Chariot ก็คือการเดินทางไกลทั้งคู่ หรือแปลว่าการติดต่อสานสัมพันธ์กับคนต่างชาติก็ได้ คุณอาจจะคุยกับคนต่างชาติได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะมีคนต่างชาติเข้าหาตัวคุณด้วยในช่วงของเดือนนี้สำหรับใครที่ต้องการ ความรักนะครับ ก็จะเป็นไปได้เช่นกันเนาะ แล้วก็มีโอกาสปลดปล่อยพลังงานและ energy ทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ The World กับไพ่ The Star แปลว่าไพ่ของการที่ปลดปล่อยพลังงานและเป็นไพ่ของการกลับมาด้วยแปลว่าใครที่รอคอยการกลับมาของคู่ของคนรัก จาก Seven of Pentacles คือการรอคอยนะครับ แล้วก็มีไพ่ The World กับ The Star แปลว่าไพ่ของการกลับมาของคู่ของคนรัก แล้วก็จะกลับมาดีเหมือนกันนะครับ มีไพ่ The Sun แปลว่าชัยชนะความสุขความหวังความสำเร็จความอบอุ่น กับจิตใจเนี่ยทุกอย่างจะเจอแสงสว่างที่ดี เพราะ The Moon แปลว่าความมืด แปลว่าคุณอาจจะยังวิตกกังวลหรือยังหาทางออกไม่ได้ ส่วน The Sun มาบอกว่าคุณจะสามารถหาแนวทางการแก้ไขและก็การจบเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ความรักก็จะมีเกณฑ์ของการกลับมา และก็ได้ commit ต่อกันที่ดีอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The Sun นะครับดังนั้นชาวราศีธนูก็คงต้องรอจนถึงปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็จะมีผลที่ดีกับตัวคุณนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ